มึงแย่งตัวกูอีกสัตว์
ข้างบนวะช้างโอ้โหอุ้ยโดนโดนข้างหลังโดนโดนข้างหลังแล้วมั้ง
ทำไมเจ็บจังวะ
มันสอดมันส่องมันส่องอยู่มันส่อง
ไปช้างสี่ต่อหนึ่ง
ช้างโดนแล้วเพราะมันมันสปอตอยู่ข้างล่างอะโดนอะ
สี่ต่อหนึ่งไป ว้าจะโดดปะหน้า
โอ้โห
สี่ต่อหนึ่งไปช้าง เก็บเอ็ดไปเลย เพื่อนไม่ช่วยหรอก
โอ้เต็มตรงช้างเลยสองสามตัวได้
Op four located a bomb. Protect it.
เฮ้ย
ว้า แย่จังอุ้ย <laughs>
มาแล้ววะเอ้ย ไอ้ควาย มาอีกมาอีก
โบะเองนะ อยู่ด้านบนแฮทอะตัวนึง
อือฮึ
สวย ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไม่ดู
ว้าย
อุ้ย
Op four, last operator
เฮ้ย เหี้ย
ได้ยินเสียง
standing.
สะดุ้งเลย เหี้ยกูสะดุ้งน็อกจริงเมื่อกี้เนี้ย
ช้างเกือบเอ็ดนี่หว่า
คือกูก็ได้ยินแหละหลังอ่ะแต่กูไม่คิดว่าเป็นศัตรูไงเพราะเพื่อนมันก็อยู่ข้างหลังอ่ะ ก็ก็ไม่สนใจแน่ๆแล้วถ้าเป็นกูกูก็ปล่อย
ว้า
โบะเลยอะ
ที่จะมาก็มาจังหวะ
คือแบบโบะ
เหี้ย แล้วมันไม่ยิงเลยนะเมื่อกี้มันมองหน้าช้างเลยแบบ
เออ
มองตากัน
คือแบบ you're welcome
Location
อุ้ย
Why
อุ้ย
เหวอไปดิสปอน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 
มันมันน่าจะพอแหละตรงนั้นอ่ะเออกูเดาว่าน่าจะพอ
มันปิดหน้าต่างกระดาษ
ติดหน้าต่างกาลาด อ๋อกูรู้แล้ว
ไม่มันเปิดแล้ว เหมือนเห็นแอคโคไม่รู้นะ
ตาย
เขาตายปะ
เผาตายเผาตาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนแล้วไอ้เกตอยู่กาลาด
ถ้าเชื่อ
กระดาษสองตัวเลย
อืมกาลาดสองดัชเชอร์เออไอบอลอ๋อ โอ้ฟาดแล้วใช่ไหม
โทษโทษ
โดนอยู่โดนอยู่
เออเจาะเลยเจาะกดเลยห้างกดเลยสวยรูเริ่มไปเลย กาลาดสองตัวเกต แต่กูเห็นตัวเดียวอ่ะ กูเห็นตัวเดียวนะกาลาดกาลาดมีเกตตัวเดียวกาลาดมีเกตตัวเดียว
โลมากเกตโลมาก
สองตัวแล้วสองตัวแล้วบอลโอเคแตกแตกหนึ่งแตกหนึ่งเขตเขตเขตอยู่กาลาดตัวเดียวเขตกาลาดตัวเดียว
ตาย สองตัวสองตัว
โอ้ยเฮีย
เฮ้ยมึงยิงกูได้ไงวะ
มันกดค้างมันกดค้าง
ไม่ไม่ไม่กูไม่เห็นมุมมันเลยเว้ยแต่มันก็เห็นมุมกู
ฆ่าเขตได้ไหมใครฆ่าเขตได้ไหมกูสปอตเฮ้ยมีอยู่ในล่าง
เอากู กูถือบอมเหรอวะโทษโทษโทษ
อ้าว เฮียละ ช้างบันไดหลัง ดรอปดรอปไปกาลาดข้างล่าง ข้างล่างสองตัว ล่างสองในไซส์หนึ่ง
อุ้ย
อาจูไกดาวแซะ
มันล่ากู
อ๋อ สองตัวสองตัวอาคอเรียมตัวหนึ่งแล้วก็โซเฟียตัวหนึ่งข้างบนอ่ะขึ้นมาเจอเลย
เฮ้ยทำไมไม่ตายอ่ะ โซเฟียบันไดอัลฟาโล แม่งเอ้ย ไม่ยิงใครไม่เคยตายเลยวะ สวยช้างสวย ไม่มีกล้องแล้วนะ
ตาย
สวย
ไม่มีอยู่นี่
ตาย
อยู่นี่อยู่นี่ตัวให้
สวย
สวย
อุ้ย
โอ้ยเยอะชิบหายแล้วกูโดนทุกทางเลยสัตว์
ใช่ ใช่กูโดนหลังมึงอ่ะเออ
ไอ้เหี้ยข้างบนข้างหลังแล้วก็ตรงหน้าตัวเดียว <laughs> เชี่ยอะไรเนี่ย เอาเหี้ยอะไรไปสู้อ่ะ
อุ้ยกูวิ่งไปกูโดนทวิตยิงตูดเลย ข้างหน้าไปทางมีฟิว สวย
ผมว่า
วัตตะฟักซ้ายซ้ายซ้าย อ่ะ
ยิง บอลแบงไปเลย
ตอกไอ้บิเออ โอเค
ขอ
Op four, last stop standing. Located. Protect.
The bomb. Disable. Defuser has been destroyed. Op four, last operator standing. Be advised, Op located a bomb. One friendly remaining.
Think he went to blue.
Down to fifteen seconds. Friendly is victorious. Hostiles eliminated.
Give him the fucking blitz upstairs, boys. It's fucking dead.
One op four remaining. Five seconds left. Four last. Online. Op four eliminated. Friendly mission successful. Located a bomb.
Device ready.
Four last operator standing. Op four eliminated. Friendly mission successful. You have dropped the defuser.